ตกอีกแล้ว เป่งบ่บกจักเทื่อ มีทีเด็ดพี่น้อง มีทีเด็ด มีทีเด็ด เห็นบ่พี่น้องนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ ปลาเข็งไข่ ปลาเข็งแม่ไข่พี่น้อง พู้น สองตัวพุ้นน่ะ นำกันมาพุ้นน่ะ สวัสดีครับ กองนั้นหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันมาสิเป่งบกพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย หว่านข้าวเมื่อวานนี้แหม <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เนี่ย มุมเดียวกันเมื่อวานนี้กับผมถ่ายเนี่ย มุมเนี่ยพี่น้อง ตาย รอบที่สองนี่เนี่ย บ่แม่นรอบ บ่ไปที่หว่านข้าวเนี่ยนะครับ รอบแรกหว่านข้าวแห้ง หว่านได้มื้อสองมื้อ ฝนใหญ่มาคือกันแบบนี้ละ ท่วมหมด ว่าแม่นฝนสิเซา ถิ่มไปประมาณ 2 อาทิตย์ มาหว่านใหม่ เมื่อวานนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา ตาย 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 อุตส่าห์มาเป่งน้ำนี่เนี่ย มื้อเนี่ย มาเป่งน้ำว่าซั่นว่า โอ้ย เหลือใจเด้ ไม่จะได้กินข้าวมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปีเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มันได้ตกบาดเนี่ย ตาย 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 ขาวฟ้าเลย ตกมาว่างั้นประมาณ 10 นาทีแล้ว บ่ทันมีทีท่าว่าท่าทีว่าจะหยุดเลย โอ้ย นายเด้ <laughs> เฮ็ดนาเฮ็ดสาเด้ เฮ็ดนาปีเนี่ยหมดข้าว เมื่อวานนี้เก้าสอบ เมื่อก่อนก็เก้าสอบ 18 สอบแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวปีนี้ ข้าวเจ้าปีเนี่ย ทั้งลมทั้งฝนว่างั้นน่ะ ตาย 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 คนละเถียงกันจนบ่มีหม่องอยู่ ลมทั้งหลายอ่ะ โอ้ย เนาะ <laughs> เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า เป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย กำหนดอีหยังบ่ได้ เป็นลิตนซาด เอา ถ่ายบรรยากาศมาฝากอ้ายฝากซาย ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ที่บ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองเด้อพี่น้องเด้อ ยากนำหว่านข้าว ยากนำเป่งน้ำ ยากนำเฮ็ดนา บ่ได้หาอยู่หากินเลย เที่ยวนี้พี่น้องเอ้ย ยากคักๆ โอ้ย น้ำล้นมาเบิดแล้วเว้ย ตกคักตกเนี่ย บ่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย ชั่วโมงหนึ่งก็คักแน่ๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ข้าวหว่านผู้ข้า ตกคักตกแน่ ตกจนล้นจนเหลือ มาเด้อ ผู้ใดบ่มีน้ำเฮ็ดนามาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่แม่นโพดแต่แม่นโพคัก ข้าวหว่าน พวมสิได้แตกหน่อ อุตส่าห์หว่านน้ำอย่างดี <laughs> โอ้ ตาย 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 เนี่ย นี่เขาหว่าน นี่หว่านแล้วนี่พี่น้องเนี่ย ว่างั้นปลาค่ออยู่ขึ้นจากนี่ละสองตัว นี่ตัวใหญ่ๆ แต่อันเอาบ่ทัน มันฝนตกนะ นั่งแต่อยู่ในเถียงนะครับ นั่งอยู่เถียงเลยเหลียวมา ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ไหม โอ้ สิได้หว่านใหม่หรือจังได๋เนาะ ข้าวนี่ก็ได้ บ่ได้หว่านรอบที่สองแล้วพี่น้อง อันหว่านก็ได้ แต่เหลือใจ หมดข้าวปลูกสองสาม สองรอบแล้ว รอบละเจ็ดสอบ แปดสอบ มันได้กินก็สิมันอิ่มปีพุ้นละ <laughs> โอ้ย เสียดายข้าวปลูก เฮ้ย เนี่ย น้ำเทิงก็บ่ได้หมดอยู่ น้ำนาทั้งเทิง นาข้างล่างเจ้าของ ของเจ้าของเนี่ย อันนี้ของเจ้าของเนี่ยพี่น้อง หว่านแล้วหมดแล้ว หมดคำสิเว้า มีที่เด็ดพี่น้อง มีที่เด็ด มีที่เด็ด เห็นบ่พี่น้องนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ ปลาเข็งไข่ ปลาเข็งแม่ไข่พี่น้อง พู้น สองตัวพุ้นน่ะ นำกันมาพุ้นน่ะ โอ้ มา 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 มานี่ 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 เอามันบ่พี่น้อง นี่แม่ ปลาเข็งนี่เนี่ย มานำกันอลอดอลอด โอ้ แม่นี่มันตัวใหญ่แท้พี่น้อง นี่ สิป่นแซ่บเลยเนี่ย โอ้ เอาบ่ <laughs> คือสิปล่อยให้มันไข่พี่น้อง คันปล่อยให้มันไข่ก็สิไข่อยู่ดีเนาะ มีหมู่บ่เนาะ มันนี่ปลาเข็งนี่พี่น้อง ไข่ดิเนี่ย ป่นปลาเข็งไข่ๆ นี่เว้ย มึงน่ะ ไปสิซั่นน่ะ อยากไปก็ไป ไป ไป เล่นไปไหมล่ะ อันนี้ไป เออ แทงมือ <laughs> ไป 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 ลงน้ำหมดไป โอ้ ไปแล้วบัดนี้ ขึ้นมาแล้วบัดนี้ น้ำแห้งหนีจาก ผมปล่อยน้ำลงข้างล่างอะพี่น้อง ไป ลงไปหาน้ำใหญ่หมดเด้อ โอ้ เก่งขึ้นมันปลาเข็งเด้อ พุ้นน่ะ ตัวหนึ่งลงกลางไฮ่นาแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แถไปเอาโลดไหมพี่น้อง ไป ตัวนี้ก็จะตามไปที่ล่ะ <coughs> ไป ปล่อยไปซะพี่น้อง ให้มันไข่ซะ ไข่กับไข่อยู่นาเจ้าของนี่ล่ะ จะมาใส่เบ็ดกินเอา ตัวนี้ยังอยู่นี่ ตัวคนฮอดพุ่นแล้วพุ่น ไกลๆ พุ่นพี่น้อง โอ้ นกตูมกับฮ้องเพราะนกตูม แหม พี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใด เว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันนะบัดนะ <laughs> สิเฮ็ดจังใด สิให้หว่านใหม่อยู่บ่ หว่านข้าวน่ะ โอ้ย ถิ่มข้าวปลูกสองรอบแล้วเนาะ นะครับ แต่ว่าเป่งก็ออกอยู่แล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ยผมเป่งอะ ผมเริ่มปล่อยแล้วเนี่ย ค่ำแล้วล่ะพี่น้อง นะครับ บ่ได้หาหยัง บ่ได้พาพี่พาน้องหาหยังพี่น้องเอ้ย ยากคักหลายอะนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมข้าว <laughs> ถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมนามาฝากพี่ฝากน้องซื่อดอกพี่น้องนะครับ นายหลาย นั่นไง เอ๊ะ แต่ยังสิเป่งบกซั่นเด้ <laughs> นะครับ นี่แหละเกิดเป็นชาวนาเพิ่นว่า มันคอนโทรลหยังบ่ได้ มันควบคุมหยังบ่ได้พี่น้องนะครับ บ่ควบคุมฟ้า ควบคุมฝนหยังบ่ได้ มันสิคิดมันสิตกมันก็ตกนะครับ ฟังข่าว ฟังข่าวว่ามันสิบ่ตกมันก็ตกมานะครับ ถิ่มข้าวปลูกไว้แล้ว 19 สอบแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพเลย <laughs> โอ้ย ลิโตนซาดเจ้าของ เฮ็ดเมื่อยเฮ็ดเมื่อยเนี่ย จ้างไถจ้างปั่นอยู่เพราะปานนั้นน่ะนะครับ เอา นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ จะได้หายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะครับ ย้อนว่ายากนะครับ สิยากทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะครับ งานราษฎร์ก็พ้องกัน งานหลวงก็พ้องกันนะครับ โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คน มากดไลค์แชร์กดแชร์กันไปน้องนะครับ แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมเด้อนะครับ กดติดตามให้น้องนุ่งมีกำลังใจสู้ต่อเด้อ กดซับสไครบ์นั่นละ เอา นกหยังนั่น นกตูมเท่านั้นนะ โอ้ย บินข้ามหน้าข้ามตาแท้ <laughs> เอา โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีครับผม